สวัสดีเราสาวก Dragon Nest ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา เราอยู่ในเกมมาทำเฮี้ยมาอะไร วันนี้เราอยู่ในเกมนะครับ Dragon Nest เซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเองนะตอนนี้เราจะพาไปดู ดันกระต่ายใหม่นะครับ จากที่ผมลองลงแล้วผมชอบมากนะ มันความรู้สึกเหมือน Street Fighter นะเหมือนกำลังเล่น Street Fighter อยู่คือมันมันเจ๋งอ่ะเออมันทำใหม่แล้วแบบ เอ้ย ยังจะสู้เหมือนกับเป็น Rockman แล้วไปสู้บอสนะครับ โอ้อย่าไปพูดมากทั้งพร่ำทำเพลงเลย ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ นะครับมี normal กับ hard นะครับขอเล่น normal พอแล้วกันเนื่องจากว่าลองแล้วนะครับ normal ก็ยังนานเลยนะครับ เพราะฉะนั้น hard ก็คงจะนานกว่าเดิมนะครับ ด้วยความที่เป็น guardian damage มีที่ไหนนะครับ มันจะให้เลือกฮีโร่นะฮะเลือกฮีโร่สามตัวว่าอยากได้ตัวอะไรเป็นพวกนะครับ เอาตัวดีฮะ อาเจไหม ผมเรียงเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสามคลิปนะครับ จะลงตั้งแต่เจริญนะครับ แล้วก็อาเจนะครับ แล้วก็วิดวิดกัตนะครับ โดยผมจะเลือกเจริญก่อนนะครับ Come on เจริญ อีอีนะครับ เจริญเราได้เห็นท่าเธอกันไปแล้วนะครับ ท่าเขาอลังการรุนแรงฟู่ฟ้านะครับ โอเค เราวัน นี่ครับเป็นการสุ่มบอสนะครับ โคตรเท่ ดูดิโอ้ย เท่ บอกเลยว่าเท่ มึงมึงมากากกากยัดเกลือน ตอนนี้โพวไม่ได้แล้วแต่ว่าบอสบอสพวกนี้รู้สึกว่า super armor ต่ำมากโอ้ดูท่าเจริญดิ มันทำอะไรวะน่ะ โอ้ my god ป้องกันเหรอ อุ้ยเชี่ย เจริญมึงสู้ได้ไหม โอ้ my god อีดอกนี่เดี๋ยวมึงตายเอาโหมึง มึงทั้งดีดไฟฟ้าโอ้มึงเอาเอาเอามาเอาเอามา เอาไปมั่งไหมวะฮะ แล้วกูปักเสาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ ตายไปเออ เออ เออนั่นแหละครับผม โอ้ไถเอาเข้าไปนู้นเข้าไปนู้น เจริญมึงทำอะไรวะมึงสู้ดิวะเฮ้ย แม่งมันไอ้นั่นไม่ได้มันโพวไม่ได้ ก็กดจังเลยคือผมกดจนชินแล้วไงคือแบบว่าผมเป็นประเภทที่ว่าแทงเต็มเต็มตัวจนแบบ ถ้าเห็น skill provoke มัน cooldown หมดเมื่อไหร่เนี่ยผมจะต้องกดทันทีแม่งเป็นโรคจิตไปแล้ว ชิบหายมึงก็ถอดกูจังเลย เออ มึงสู้มั่งเจริญมึงยิงมั่ง มึงไปไหนแล้ววะ มึงมานี่ ครับผม โอ้ my god อือ มึงปล่อยบอล Inquisitor ด้วยด้วยเนี่ยโอ้ my god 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 ช็อตมาอีกทีช็อตมาอีกทีช็อตมาอีกทีรอจังหวะ skill อยู่ ช็อตมาช็อตมาช็อตมา ไม่ช็อตแล้ว ตายไอ้สัตว์ round two จะเจอตัวอะไรนะ อึ๊บอึ๊บ โอ้ my god นักดาบนะครับจะมาสู้กับพลาดินได้ของเราได้ไง ว้า อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลย เออ เออครับผม ครับผม เออ มึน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 อีดอกอีดอกมึนมึน มึงเข้ามามึงเข้ามา เป่าอะไรครับผม โอ้กูกดเห็นไหมผมแม่งชินมาต้องมันต้องกดอ่ะมันเป็นนั่นไปละสัญชาตญาณนะครับ นักดาบนะครับตอนนี้นะครับมุมเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมแล้วติดมุมแล้วติดมุมแล้วเข้าไป แดกไปเออ วะ นั่นแหละครับลอยไป เอ้ยเฮียเจริญไอ้สัตว์มึงทำคอมโบกูหลุดหาย เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย มามาช็อตหน่อยไหมล่ะ ครับผมถอยแม่งเอาไม่โดน <laughs> ไม่ไม่ยอมมาด้วย เออวู้ เออนั่นแหละนะครับ แม่งไม่โดนเลยไอ้หำ เออ เจริญเจริญสู้หน่อยเจริญ โอ้โหเจริญแม่งฟันที่ฉับตายห่าเลย round three โอ้ยนี่นี่อีกแล้วไอตัวไฟฟ้าช็อต ถามว่าเก่งไหมมันก็น่ารำคาญอะ โคตรน่ารำคาญอะคือมันชอบมากอดไง นั่นไงเอาไปแดกละ ขอบคุณครับ ถอยถอยแต่สู้สู้สู้ไม่ยากตัวนี้สู้ไม่ยาก เคยลองแล้วเคยลองแล้ว มันแค่น่ารำคาญเฉยๆซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเจริญมึงก็สู้เลยมั้งดิเฮ้ยนั่นไง จับกูแล้วไงจับกูแล้วไงแล้วไงแล้วไง มันก็จับไม่โดนเลยเฮ้ย เป็นไรนะ เจริญมึงมานี่ มึงมาสู้หน่อยสู้หน่อยเดี๋ยววะ อ้า ครับผมเออ เอื้อ มึงเฮ้ยเฮ้ยอะไรเจอมึงเฮ้ยเฮ้ยอะไร เลือดอาฮิวนิดนึง เลือดแม่งเพิ่มสองสามแสนนี่โคตรเยอะ รู้สึกว่าด่านนี้นะห้ามให้ฮีโร่ตายนะฮีโร่ที่เลือกมาเนี่ย นะครับถ้าตายจะมีปัญหาเลยนะครับ มีปัญหาคือไม่จบดันไง เฮ้ยดิมันเราแค่ล้มเฉยๆเว้ยมันบั๊กเปล่าวะ บั๊กผมไม่รู้แต่รู้ว่าไม่เป็นไรแค่นั้นพอ เอ้ย เฮ้ยมึงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ my god โอ้โหแล้ว บัฟหายมาเลย โลกเพิ่งกดเมื่อกี้ โลกเพิ่งกดเมื่อกี้นี้หนึ่ง ไอ้เหี้ยอะไรนะ นั่นไง ว้าวแดก อ้า จบไปดิ โถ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  ราวเท่าไหร่แล้ว ไอ้ด่านนี้รู้สึกว่าตรงนี้ เป็นการบวก เอช พี นะครับคือตีให้มันตายให้เร็วที่สุด ตรงนี้เราต้องตีให้หมดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตีหมดในทันทันเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะบวก เอช พี นะครับ คือฮิวให้เรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใครมีเลือดอะไรหรือไม่ อึ๊บอึ๊บ เออหมดยังวะหมดแล้วเห็นไหม แล้วก็จะฮิวถูกต้องนะครับ มามา round four เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง ตัวไรนะอุ้ยตายตาย summon doppelganger นะครับ อ้าวสวัสดี assassin come on มาเจอกับป๋ามา กูพาป๋ามานะวันนี้วันนี้เอ้ยไอเชี่ยมึงอ๋อมึงหายอีกมึงเล่นป๋ากูเหรอ มึงถ้ามึงรู้ว่าป๋ากูชื่ออะไรมึงจะไม่ทำแบบนี้นะครับ ป๋าชื่อเจริญ เข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่ไม่ มึงอยู่ไหนกันวะ เอื้อเอื้อ ไอ้เคียดร่างปลอมใช่ไหมเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว อึ๊บ สู้ลำบงลำบาก เสียเสียอะไรล่ะ กูเดินชนได้ไหมเนี่ยชนชนเดียว เออ แม่ damage over time นะครับ ไม่แดกกูหรอกไม่แดกเออ แล้ว พาดินอาชี skill มันก็มีอยู่แค่นี้ เฮ้ยเจริญเลือดลดเลือดลดเลือดลด ฮิวทีโอ้โหห้าแสนหกแสน เยอะเนี่ย แต่แม่งแม่งบงแม่งบัฟให้ด้วยอ่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ไอเชี่ยนี่ กวนตีน เออ เฮ้ยมีการโดดมีการโดดการโดดการโดดอะไร เอื้อเอื้อ ครับผมขอบคุณครับยาวยาวไป เออ ช็อตดิวะช็อตดิวะ เออ ไอ้เหี้ยกูเก็บบล็อกไม่ได้เลย บุ้มอะไรนะบุ้มมาริกาอะไรอะ เมื่อกี้มันเรียกอะไรวะ โอ้โอ้นั่นไงตายหาเองโดนสะท้อน damage เอาละครับ Final Round อุ้ยเจอ sorcerer นะครับนักรบจำ เจอพวกบุคคลในตำนานของเรานั่นเองนะครับ ฮัลโหล รู้สึกว่าอาเจบุคคลในตำนานเนี่ยบุคคลในตำนานทั้งทั้งสี่เนี่ยจะสามารถใช้ skill ได้หมดทุกสายอาชีพ ทุกสายอาชีพทุกเลเวลเลยนะครับเนี่ยมันดูดิใช้ทั้งน้ำแข็งเอ่ย โดนโดนโดนเจริญยิง ใช้ทั้งไฟทั้งน้ำแข็งนะครับแล้วก็ทั้งมืด ใช่ไหม เออ ทำไมล่ะทำไมล่ะ นั่นไงเห็นป่ะมันใช้สัก คือง่ายๆว่านักนักรบในนักรบในตำนานใน chapter สุดท้ายเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ทุกสายอาชีพนะครับมันโคตรเกรียน นั่นไง โอ้โหโอ้โหมามาเต็มมาเต็ม ครับผม ไอ้เหี้ยไม่โดน มึงอยู่ไหนวะ อืด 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 โอ้ยเหี้ยมึงมาเต็มมึงมาเต็มอยู่ไหนหรอวะ จะหายไปไหน อึ๊บโอ้ มึงจะโดดทำไมล่ะคอมโบหลุด อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ โอ้ยเชี่ยเจริญไอสัตว์ อือ อึ๊บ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  มึงก็โดนกูนี่โดนกูนี่ มาดิ เออ ตีไว้ ครับไม่ได้แดกกูหรอก กูจะโผล่หัวทำมะเขือเลย โอ้ my god ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้โหมามึงมาทุก skill เลย แม่งรถแรกแจกแถมไงวะ โถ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 อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหแม่งดีดดีดไฟเจริญกูตายไหมน่ะ เออ โอ้โหเต็มเต็มหลอดครับเต็มเต็มหลอดครับ รับไปเต็มเต็มรับไปเต็ม อุ้ย นี่ไงมันก็โดน damage กูอ่ะมึงฉลาดเว้ยเฮ้ย โอ้ยเคี้ย มึงมาทุก skill เลยว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอฮิวเจริญเจริญกูตายยังเนี่ย ยัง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 นะ โอ้ my god เอ้ยเชี่ยมึงโหด นักเวทแม่งโหดจริง โหดสัตว์โหดสัตว์ มึงเกลียดแล้วเกลียดแล้ว เกลียดแล้ว โอเคเจริญเคลียร์คิวไปเจ็ดแสนเรื่องมีเท่าไหร่วะนะ มึงอะไรเราสั้นขนาดนี้ อึ๊บ เคลียร์มึงหลบไปทางไหนทางไหน ไม่แดกกูหรอกครับผม ไม่แดกกูหรอก เออ โอ้โห จบไปหำ เลือดเจริญกูหายไปไหนเนี่ย แม่ง โอ้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู อาร์ เจ นะครับกับอืม อาร์ เจ กับอะไรวะ อาร์ เจ กับวิสกัสนะฮะในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เราเห็นความสามารถของเจริญแล้วว่ามีท่าต่างๆที่เราไม่เคยเห็นด้วยนะนะครับ โอ้เหนื่อย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย อ่ามีกล่องมาด้วยนะครับ เปิดนิดนึง รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นเอ่อ ลูกอะไรวะตะเกียงแบบใหม่นะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับไว้พบกันใหม่กับอาเจบ้านะฮะกับวิดกัดจุ๊บจุ๊บอีอี